ครับวันนี้จะพาเพื่อนๆมาพบกับหลวงปู่บุญขันธโชติอดีตเจ้าอาวาสวัดกลางบางแก้วเกจิอาจารย์ดังแห่งจังหวัดนครปฐม หลวงปู่บุญท่านมรณภาพ เมื่อวันที่ 4 เมษายน 2478 ฉะนั้นวัตถุมงคลของท่านถ้าทันยุคนะครับก็จะอยู่ถูกสร้างขึ้นราวๆพ.ศ. 2475 ถึงพ.ศ. 2478 วัตถุมงคลที่นับว่าขึ้นชื่อที่สุดของท่านก็คือเหรียญเจ้าสัวนะครับเหรียญเจ้าสัวพระชัยวัดพระ ผงยาวาสนาจินดามณีและเบี้ยแก้นะครับ แต่ที่ เลื่องลือและที่นับถือของหมู่ชนชาวไทยก็น่าจะเป็นเหรียญ เจ้าสัวนะครับ อันนี้คือรูปหล่อ ลอยตัวของ หลวงปู่บุญนะฮะ ครับ ก็มีจารึกชื่อว่าหลวงปู่บุญ ไว้ตรงฐานนะครับฐานด้านหน้า ด้านหลังก็ จารึกชื่อวัดนะครับวัดกลาง บางแก้วครับ นะ ไม่ต้องเข้ากล้องก็จะเห็นชัดอยู่นะฮะ ครับ ก็ เป็นรูปหล่อลอยตัวน่าจะทันยุค หลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้ากล้อง 1000x ก็น่าจะเห็นออกไซด์นะครับ ครับออกไซด์คือสนิมโลหะนะครับ ครับเหรียญถัดมาอันนี้เหรียญเจ้าสัวนะครับ เหรียญเจ้าสัว ที่ เขาเรียกว่าเปียกทองนะครับ สวยเลยครับ เหลืองอร่าม น่าจะลงกระไหลทองนะฮะน่าจะลงกระไหลทอง เป็นหูในตัวนะฮะหล่อเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อ หูในตัวนะครับ ข้างหลังไม่มีจาน เหรียญนี้สวยนะครับเดี๋ยวเข้ากล้องจะเห็นว่าออกไซด์ สวยงามนะฮะจะเป็นลักษณะ ตะข่ายมุ้งนะครับ ขอบข้างครับนี่ฮะ ครับดูหูครับ เหรียญหล่อหน้าหูในตัวนะครับ ออกไซด์ฮะด้านหลังครับ นี่ฮะเห็นชัดเลยครับ ออกไซด์ของโลหะนะฮะ เป็นเม็ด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 ครับ นี่ฮะตะเข็บข้างครับ เห็นอยู่นิดหนึ่งมีเนื้อเกินนิดหน่อยครับ ลักษณะของ เหรียญหล่อโบราณครับ ก็ ถือว่าเป็นหนึ่งของ5เหรียญนะครับในเหรียญหล่อโบราณที่เป็นชุดเบญจภาคีนะครับ ที่ เป็นที่นิยมนะครับ แล้วก็ ผมเองก็กำลังรวบรวมอยู่นะครับ เหรียญหล่อโบราณ ชุดเบญจภาคี อันนี้ก็คืออีกเหรียญหนึ่งครับ ก็เหรียญเจ้าสัวเหมือนกันนะครับ แต่ เหรียญนี้ไม่มีหู สวยนะครับ อันที่จริงเอาเหรียญนี้นะครับ สนิมขึ้นเต็มเลย สนิมเขียวนะครับ ไม่ล้างก็มองไม่เห็นเลยฮะไม่เห็นเนื้อในเนื้อแท้นะครับ ผมเลยต้องล้างออก พอล้างออกก็สภาพเป็นอย่างนี้ฮะ อันที่จริงเขาบอกว่า ถ้า คนเล่นพระนะครับ สนิมเขาไม่ให้ล้างกัน แต่ถ้าเป็นสนิมนะครับถ้าสนิมผิวเนี่ย สนิมเนื้อในเนี่ย ก็ไม่ทำลายผิวพระนะฮะ แต่ถ้าเป็นสนิมขุมสนิมผิวที่สะสมมากๆก็จะเป็นสนิมขุม จะกินเนื้อพระนะครับพอกินเนื้อพระเนี่ยทำให้หน้าพระเสีย ผมถึงต้องล้างฮะเพราะผมเป็นคนสะสมพระ ไม่ได้ประสงค์ที่ต้องการขายนะครับเอาไว้แลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เหรียญเจ้าสัวนะครับก็ไม่มีหูนะครับเป็นเหรียญหล่อโบราณเหมือนกันนะ ดูขอบข้างครับ ออกไซด์เห็นนะครับเห็นออกไซด์ ครับ ด้านหลังครับ ยังมีสนิมเขียวอยู่เลยครับขนาดล้างแล้วนะครับ อันนี้ไม่มีรอยจานนะครับไม่มีรอยจาน ครับ พระแท้นะครับสององค์นี้พระแท้ครับ เดี๋ยวเข้ากล้องจะรู้ว่าพระแท้หน้าตาเป็นไงฮะออกไซด์หน้าตาเป็นไง ส่วนสององค์หลังนี้นะครับอยากจะให้เพื่อนๆชมไว้เป็นตัวอย่างนะครับแต่อย่าจำนะครับ นะฮะอย่าจำ เพราะเป็นพระไม่ทันยุคนะฮะ ดูองค์พระนี่ฮะองค์พระก็ รู้สึกว่าจะบวมๆนิดหน่อยนะฮะ เหมือนพระถอดพิมพ์ เป็น หูนี่หูเชื่อมนะครับไม่ใช่หูหล่อในตัวนะครับ ขอบเนี่ยฮะขอบข้างเนี่ยเหมือนขอบ กระบอกฮะเรียบนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการเป็นเหรียญหล่อนะ นะสังเกตนะฮะ ขอบนะฮะ เรียบ เหมือนขอบกระบอกอะครับ นี่พระไม่ถึงยุคนะครับ แต่พิเศษครับ <laughs> มีรอยจานนะครับ มีรอยจาน กล้องไม่โฟกัสครับ เห็นไหมครับ มีรอยจานนะครับ ไม่รู้จานโดยเกจิหรือเปล่าฮะ โดยหลวงปู่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะเนี่ย มีรอยจานครับ แต่พระไม่ถึงยุคนะครับ เดี๋ยวเข้ากล้อง 1000x เป็น ตัวอย่างนะครับว่าพระไม่ถึงยุค ออกไซด์เป็นยังไงฮะหรือไม่มีเลยนะครับ อีกองค์ครับองค์นี้ ก็เช่นกันนะครับพระไม่ถึงยุคนะครับขอให้เพื่อนๆศึกษา อย่าจำนะครับอย่าจำเดี๋ยวไป ตามแผงพระไปหา ติดตาแล้วไปหยิบมา อ้าวไม่ใช่ที่นี่ <laughs> เป็นพระที่ยังไม่ถึงยุคนะครับผมจะไม่บอกว่าเป็นพระเก๊นะครับเพราะ เราก็ไม่รู้ฮะสร้าง รุ่นไหนรุ่นไหนอาจจะสร้างรุ่นหลังก็ได้ครับนะฮะ อันนี้ก็เป็นหูเชื่อมนะหูเชื่อม ขอบข้างเหมือนกันเลยฮะเหมือนกับองค์เมื่อสักครู่นะฮะ เหมือนขอบกระบอกฮะนะ ไม่มีร่องรอยของ เหรียญหล่อเลยครับ นะเป๊ะเลยฮะ ฉากๆเป็นฉากๆนะครับ เหมือนขอบกระบอกอะครับ หูเชื่อมครับหูเชื่อม พิเศษครับองค์นี้ก็เช่นกันนะครับมีรอยจานข้างหลัง ฮะ เนี่ยฮะ สะท้อนแสงไฟก็เห็นรอยจานแล้วครับ เนี่ยฮะ ชัดเลยฮะรอยจาน <laughs> แต่พระไม่ถึงยุคครับ พระสององค์แรกฮะเหรียญ เจ้าสัวสององค์แรกเปียกทองกับไม่มีหูนั้นถึงยุคนะครับ อันนี้ไม่ถึงครับ เดี๋ยวมาลองเข้ากล้อง 1000x พิสูจน์ดูนะครับ เหรียญเจ้าสัวก่อนนะครับเหรียญเปียกทองเอ้ยเอา รูปหล่อก่อนดีกว่าฮะรูปหล่อนะครับ ครับเห็นออกไซด์ไหมครับ ออกไซด์สนิมโลหะนะครับเป็นแท่งๆครับนะฮะ ตรงนี้ครับ สวยครับ ตรงนี้ยิ่งสวยครับ เห็นไหมครับ เป็นแท่งๆครับ พระถึงยุคนะครับ เป็นรูปหล่อลอยตัวของหลวงปู่นะครับ หาไม่ง่ายนะครับ ยากนะครับ จะเจอนะครับ รูปหล่อลอยตัวนะครับ ผมหามาเป็นปีฮะ เพิ่งจะเจอ มีอยู่องค์เดียวครับ สวยนะครับ ออกไซด์ เสน่ห์ของออกไซด์ครับ สนิมโลหะ ถ้ามีเครื่องมือมองได้ชัดเจนเช่นนี้นะครับ ก็น่าศึกษา น่าสะสมครับ เพื่อนไม่จำเป็นต้องไปซื้อกล้องมาก็ได้ครับ ส่งมาให้ผมพิสูจน์ให้ก็ได้นะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ แต่ค่าจัดส่งไม่มีนะครับ ต้องดำเนินการเองนะครับ ดูให้ฟรีนะครับ เป็นวิทยาทานนะครับ ตรงนี้ครับสวยครับนี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็สวยครับ นี่ครับเป็นเส้นๆเส้นๆนะครับ เป็นแท่งๆนะครับจะบอกว่าเป็นเส้นก็คงไม่ได้นะเพราะใหญ่กว่าเส้น <laughs> เป็นแท่งๆนะครับ แท่งวางเรียงกันไม่เป็นระเบียบนะครับอันนี้คือออกไซด์ของโลหะสนิมโลหะนะครับ ครับเห็นไหมครับ พระถึงยุคนะครับ อย่างนี้ถึงยุคครับ มาดูด้านหลังครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ สวยครับ สวยครับ นี่ ครับ ครับ พระถึงยุคนะครับ รูปหล่อของหลวงปู่บุญนะครับ เหรียญถัดมาครับ เปียกทองนะครับ เปียกทองหลวงปู่บุญครับ น่าจะลงกระไหลทองนะฮะลักษณะนี้นะฮะ สวยครับ เหรียญนี้ถ้า นำขึ้นคอเลี่ยมทองทองทั้งกรอบทั้ง องค์พระเลยฮะสวยมากครับ เรามาดู ออกไซด์ครับ นี่ครับ เป็นตะข่ายเป็นเม็ดๆนะครับตะข่ายเห็นไหมครับ นะฮะ ส่วนมากที่ผมส่องพระมานะครับถ้าเปียกทองเนี่ยจะส่วนใหญ่ จะเป็นตะข่ายเป็นตะข่ายมุ้งนะครับ นี่ฮะ สวยครับ ทั่วทั้งองค์พระเลยครับนี่ฮะ เป็นตะข่ายมุ้งนะครับ ด้านนี้บ้างครับเห็นไหมครับ ออกไซด์เป็นตะข่ายมุ้งนะครับ ครับเห็นไหมครับ พระแท้ถึงยุคนะครับ น่าจะอยู่ในราวๆพ.ศ. 2475 นะครับ เหรียญนี้นะครับ เป็นตะข่ายทั่วทั้งองค์เลยฮะ อันนี้ด้านหน้านะครับ สวยงามครับ เป็นพระ1 ใน 5นะครับของชุดเบญจภาคีนะครับ เหรียญหล่อโบราณนะครับ ตรงนี้สวยครับนี่ฮะ โอ้นี่ฮะสวยมาก ครับ เพื่อนๆจะสะสมหรือ นำพระมาแลกเปลี่ยนได้นะครับ ติดต่อได้ครับ ติดต่อทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์นะครับ 065 950 6428 ครับ เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์พระนะครับ ด้านหลังเหรียญนะฮะ ไม่แตกต่างครับ เป็นตะข่ายครับ ออกไซด์เป็นตะข่ายมุ้งหมดเลยฮะ มีขนาดเล็กขนาดใหญ่นะครับเนี่ยฮะ หลากหลายนะครับ นี่ฮะ คนทำไม่ได้ฮะ อันนี้เกิดจากโดยธรรมชาตินะครับ ใช้การเวลาในการสร้างนะครับ สร้างโดยธรรมชาตินะฮะ ออกไซด์เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หลังจากเกิดการออกซิเดชันมานะครับ ออกซิเดชันก็คืออะตอมของแต่ละสารนะฮะ สารตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไปแลกเปลี่ยน อิเล็กตรอนกับ อะตอมของสารอีกตัวหนึ่งฮะ แล้วกระบวนการที่มีการแลกเปลี่ยนนั้นนะครับ ก็จะเกิด ออกไซด์นะฮะ ออกไซด์ของ โลหะนั้นๆนะครับ เห็นไหมสวยมากเลยครับ โอ้โหครับ เป็นตะข่ายตะข่ายตะข่าย สลับซับซ้อนนะครับ นี่มนุษย์ทำไม่ได้หรอกครับ พระเก๊ทำไม่ได้ฮะ อันนี้เกิดโดยธรรมชาติครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ สวยงามมากครับองค์นี้ เป็นองค์ครูน่าศึกษาครับ ลักษณะของออกไซด์นะครับ อันนี้ตะข่ายเล็กๆก็มีนะครับ ตะข่ายใหญ่ๆก็มีนะฮะ ตรงนี้ใหญ่ฮะ ตะข่ายใหญ่ ครับ เป็นเหรียญ หล่อหูในตัวนะครับ เหรียญถัดไปครับ อันนี้เหรียญเล็กๆนะครับ ไม่มีหู เหรียญหล่อโบราณเหมือนกันของ หลวงปู่นะครับ ออกไซด์หน้าตาเป็นอย่างไร โอ้โห ครับ ดูสิครับ <laughs> โอ้ อันนี้อีกรูปแบบหนึ่งครับ เหมือนข้าวเปลือกไหม ถูกหว่านทิ้งไว้สลับซับซ้อนครับ วางเรียงกันอย่างไม่เป็นระเบียบ สวยครับ สวยครับ อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ออกไซด์ของโลหะ อันนี้ สีเหลืองนี่น่าจะเป็นออกไซด์ของทองเหลืองนะครับ ทองเหลือง วาวๆนี่ก็คือสังกะสีนะครับ สังกะสีวาวๆครับ เนี่ยทองเหลืองฮะ สวยไหมครับ เสน่ห์ครับ เสน่ห์ของออกไซด์ครับ โอ้เพื่อนต้องมา ชม ของจริงครับ มาชมของจริง มาดูที่จอทีวีเนี่ยฮะ สวยงามมากครับ โอ้โห เนี่ยของจริงครับของแท้ครับ หน้าตาเป็นงี้ครับ ทั้งที่ ดูด้วยกล้อง 10x ดูไม่ค่อยจะสวยนะครับเหรียญนี้นะครับ แต่พอเข้ากล้อง 1000x ออกไซด์สวยงาม สวยจริงๆครับเนี่ย เป็นองค์ครูได้เลยครับเนี่ย โอ้โห สวยครับสวย ไม่รู้เพื่อนจะเห็นด้วยไหมหรอฮะ <laughs> เห็นสวยอย่างผมหรือเปล่า สวยจริงๆครับ มีทั่วเลยครับเนี่ย ทั่วทั้ง นี่ด้านหน้านะครับ โอ้สวยงามครับสวยงาม ลองมาดูด้านหลังบ้างครับ ว้าวไม่แตกต่างครับด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นแท่งๆเหมือนกันนะเป็น สวยครับสวย สวยมากสวยมากมาก ครับ สองเหรียญนี้ถึงยุคนะครับรวมทั้ง รูปหล่อลอยตัวครับถึงยุคครับ พิสูจน์โดย ดูออกไซด์สนิมโลหะนะครับ กรมศิลป์เขาพิสูจน์ ของเก่าก็ใช้ ดูออกไซด์เช่นกันนะครับ เนี่ยฮะ แท้ถึงยุคครับ เราลองมาพิจารณาเหรียญไม่ถึงยุคบ้างครับเหรียญนี้ครับ เห็นไหมครับเพื่อนนะครับเหรียญนี้นะครับมีรอยจานข้างหลังนะครับ ดูหน้าตาออกไซด์ของเขาเป็นยังไงครับ โอ้ไม่ขึ้นเลยครับ ยังเรียบๆอยู่ครับ เห็นไหมครับ แตกต่างจากองค์เมื่อสักครู่ ไกลลิบเลยฮะ เห็นไหมฮะ เรียบตึง แตกต่างกันมากเลยครับเห็นไหมฮะ ด้านหลังครับ เหมือนกันครับ ดูรอยจานครับ เรียบตึงครับ ออกไซด์ มีนิดๆหน่อยๆฮะแต่ ยังไม่ถึงยุคครับ ครับ องค์ถัดมาครับพระไม่ถึงยุคนะครับ เป็นหูเชื่อมครับ ครับ โอ้องค์นี้ยิ่งแล้วหนักเลยครับเรียบตึง ไม่ปรากฏเลยฮะออกไซด์ เรียบ ตึงครับเห็นไหมครับ ความแตกต่างของพระแท้ พระถึงยุคกับพระไม่ถึงยุคครับ กล้อง 10x ก็ ค่อนข้างจะยากครับในการพิสูจน์ เพราะสององค์นี้ผมก็โดนมา <laughs> ใช้กล้อง 10x นี่ครับ โดนมาเหมือนกัน ก็ดีครับโดนมาเราก็เอามาเป็นองค์ครูมาศึกษา ถ่ายทอดให้เพื่อนๆนะครับ เผื่อเพื่อนๆไป สนามพระไปแผงพระนะฮะไปเจอ เหรียญเจ้าสัวของหลวงปู่เข้า นะฮะ จะได้มีจุดเปรียบเทียบนะครับ ด้านหลังนะครับ โอ้เรียบตึงครับไม่มีเลยครับออกไซด์ หมดเลยครับไม่มี <laughs> ครับเรียบตึงครับ ครับ วันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ติดตาม คลิปต่อไปนะครับ อาจจะเป็น พระ ใน1 ใน 5 ชุดเบญจภาคีเหรียญหล่อโบราณครับ ในคลิปต่อไปนะครับครับวันนี้ขอสวัสดีครับ